สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Safety Drink นะครับ ก็จะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบกล่องนะครับ ระบบ UF กรองได้ละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ ยี่ห้อ Aquatek รุ่น AM100 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างในกล่องก็จะมีตัว ก๊อกน้ำให้นะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็ตัว เครื่องกรองนะครับ แล้วก็มีชุด สายยางนะครับ ชุดสายยางน้ำแล้วก็ชุดวาล์วข้อต่อต่างๆนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดทีหลังนะครับ ตอนนี้เรามาดูตัวเครื่องกรองนะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีไส้กรองอยู่สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับว่าข้างในกล่องเป็นยังไงบ้าง วิธีการแกะนะครับ เครื่องกรองก็คือกดปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ สองปุ่มมันจะอยู่ <coughs> ตรงข้ามกันนะครับ ครับ กดให้จมลงไปนะครับ เวลากดนี่อย่ากดแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันหักได้นะครับ ลูกค้าค่อยๆกดนะครับ เอานอนลงก็ได้ครับ นอนลงนะครับ แล้วค่อยๆกดเบาๆแล้วยกขึ้นมานะครับ ครับ ก็จะออกมา แบบนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็น รูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมี ไส้กรองอยู่สี่ตัวนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่นะครับ ตัวขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว sediment filter นะครับ จะเป็นตัวกรองหยาบนะครับ กรองพวกตะกอน พวก หินกรวดทรายที่มากับน้ำนะครับ เป็นเล็กๆนะครับ ก็คือมีความละเอียดที่ ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับ ขั้นตอนที่สองนี่ก็จะเป็นตัว carbon filter นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองพวกคลอรีนนะครับ ที่มากับน้ำประปานะครับ คลอรีนหรือว่าสารโลหะหนักต่างๆนะครับ จะโดนตัวนี้ดูดจับไว้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ จะเป็น กรองได้ละเอียดเข้ามาอีกก็คือเป็นตัว membrane ของ UF นะครับ สามารถกรองได้ละเอียดจุดศูนย์หนึ่งไมครอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดักจับพวกไวรัสแบคทีเรียนะครับ ที่ มีขนาดเล็กๆนะครับ ก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นการกรองอตัว ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อปรับรสชาติน้ำที่ออกมาให้เราดื่มนะครับ จะได้รสชาติน้ำที่ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว post carbon filter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อน้ำคร่าวๆนะครับ ก็คือเริ่มจากตรงนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะมีตัวตรงนี้นะครับ ข้อต่อน้ำเข้านะครับ เราก็คือเสียบสายน้ำนะครับ สีขาวนะครับ เสียบเข้าไปเลยตรงๆตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ <coughs> เอาสายให้มันลอดผ่านตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องที่บากไว้ตรงนี้นะฮะ สำหรับ สำหรับสายสายน้ำเข้านะครับ พอเราต่อตรงนี้เสร็จปุ๊บ พวกนี้ทางโรงงานเขาต่อมาให้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องมีต่ออะไรเลยนะครับ น้ำก็จะผ่านตามระบบมาเลยนะครับจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำออกตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่สี่เป็นน้ำออก เราก็แค่เอาสายยางนะครับ ใส่น้ำนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ลอดผ่านตัวบากตรงนี้ครับ เป็นทางออกนะครับ อันนี้ก็คือจบแล้วครับ ก็คือน้ำเข้านะครับ กับน้ำออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการยึดกับผนังนะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็น จะเป็นรูนะครับ ให้ยึดกับผนังนะครับ สองรูนะครับ เราเจาะรูแล้วก็เอาฮุกนะครับ แล้วก็ตะปูเกลียวเกี่ยวไว้นะครับ เกี่ยวกับผนังไว้ก็คือเกาะไว้อย่างนี้นะครับ ครับ ก็ ง่ายๆนะครับเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับการติดตั้งแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายนะครับ ไส้กรองนี้ก็คือ เป็นแบบไส้กรอง inline นะครับ <coughs> ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องถอด หมุนออกมาใส่สายอะไรนะครับ ก็คือดึงออกมาตรงๆเลยอย่างเงี้ยฮะ เวลาเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนทั้งตัวเลยครับ นะครับ ก็สะดวกนะครับ ปีหนึ่งก็เปลี่ยนประมาณครั้งหนึ่งนะครับไส้กรองน้ำนะครับ วิธีการ การดึงนะครับ ดึงตัวสายน้ำเปลี่ยนก็คือดันตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะเห็นว่า มันจะมีตัว ตรงนี้อยู่นะครับ ให้ดัน ดันอย่างนี้ครับ ดันเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ สายก็จะหลุดออกมา เวลาใส่ก็คือเราใส่ไปตรงๆอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ดันตรงเข้าไป ก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอื่นก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราตอนประกอบกลับนะครับ ก็คือเราก็เอาวางลงนะครับ แล้วก็กด ปุ่มอันนี้เข้าไปนิดนึงสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ให้มันเข้าล็อกก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ครับ ประกอบกลับเข้าไปมันก็จะเข้ามาอยู่ในรูสองรูนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก๊อกน้ำนะครับ ตัวก๊อกน้ำนะครับ ก็ แกะมานะครับ ก็จะเป็นก๊อกอย่างดีเลยนะครับ ก๊อกแบบหมุนนะครับ วิธีการประกอบนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับว่าประกอบยังไงนะครับ เขาจะให้ชิ้นส่วนมาด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดชิ้นส่วน จะมีตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้ตกนะครับ เพราะว่าเป็นตัวไม่ให้น้ำรั่วนะครับ หายไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ก็คือเราก็เอาขันเอา น็อตออกก่อนนะครับ สองตัว ก็อันดับแรกนะครับก็คือเอาตัวตัวฝานะครับนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ปุ๊บก็ตามด้วยตัวพลาสติกนะครับ พลาสติกตัวนี้นะครับ พลาสติกแข็งอันใหญ่นะครับ ก็ใส่เข้าไป ลองเพื่อให้มันได้ความสูงนะครับ แล้วก็ตามด้วยยางนะครับ ตามด้วยแผ่นยางใหญ่นะครับ ใส่เข้าไปนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัว จะมีตัวนี้นะครับ ตัวแท่นนะครับ แท่นพลาสติกที่อยู่ในชุดสายยางครับ จะเป็นแท่นนี้นะครับ คือแท่นนี้เขาจะเจาะ จะมีไว้ยึดกับก๊อกน้ำเวลาเราเจาะติดผนังนะครับ ก็คือเราจะยึดแท่นนี้ไว้แบบนี้นะครับ เจาะตะปูเกลียวสามรูครับ เจาะรูก็สามรูแล้วก็ยึดไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะเอาใส่ก๊อกดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่ปุ๊บ แล้วก็ <coughs> ใส่ยางวงเล็บครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับ หันด้านที่คมๆนะครับ ขึ้นไปด้านบนให้มันกดตัวยางไว้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวน็อตตัวเล็กครับ ตัวตัวสั้นนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นการยึดระหว่างตัวแท่นกับ กับตัวก๊อกไว้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะยึดติดกับผนังนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนการต่อกับสายยางนะครับ ก็คือเราก็เอาสายยางมาลองต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สายยาง ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนในสายยางครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวกลมเล็กๆนะครับ เหมือนลูกเหมือน อ่าโดนัทนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ตัวยาวๆนะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับ รูของ สายน้ำนะครับ นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอาทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไปในรู รูของตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย ครับ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็คือเสร็จขั้นตอนแล้วครับ แล้วก็หาประแจมาขันให้แน่นนะครับ อันนี้คือจะเป็นน้ำออกนะครับ เราก็ต่อ ต่อปลายสายของก๊อกตัวนี้ครับ เป็นน้ำออกในขั้นตอนที่สี่นะครับ โอเคนะครับ ส่วน น้ำเข้านะครับ น้ำเข้าก็ไม่ยากครับ น้ำเข้าในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จะผ่าน จะผ่านออกช่องนี้ใช่ไหมครับ ที่เมื่อกี้ที่บอกไว้ครับ ช่องนี้ครับ ที่ที่บากไว้นะครับ พอออกมาปุ๊บเนี่ย <coughs> จะมี อุปกรณ์ที่ว่าให้เราต่อกับตัวก๊อกน้ำนะครับ ของที่บ้านลูกค้านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ จะมีก๊อกน้ำอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้คั่นกลางระหว่างก๊อกน้ำกับท่อประปานะครับ เสียบเข้าไปแทนนะครับ เราเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปกับตัวท่อ พี วี ซี นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ เข้าเกลียว แล้วก็ตัวข้างหน้านี่ก็ต่อก๊อกตามปกติ แล้วก็สังเกตเห็นว่าตรงนี้จะมีรูอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อ เพื่อต่อตัวสายน้ำเข้าเครื่องกรองนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็หมุนเข้าไปใส่เทปพันเกลียวด้วยนะครับ พันเทปพันเกลียวไปด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ต่อระหว่างกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวคั่นกลาง เพื่อดึงน้ำจากน้ำประปาเข้าไปเครื่องกรองนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ก็หมุนออกนะครับ หมุนออกแล้วก็ใส่ สายยางนะครับ สายยางน้ำเราที่ว่าจะเป็นน้ำเข้านะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่ตัวตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนั้นไปก่อน ใส่เข้าไปแล้วก็เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป นะครับ ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วสำหรับปิดเปิดน้ำเข้าเครื่องกรองนะครับ ก๊อกก๊อกแล้วก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะเราต่อจากตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ก็น้ำเข้าเครื่องกรองนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็หวังว่า วิดีโอชุดนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าที่ จะไปติดตั้งเครื่องกรองด้วยตัวเองนะครับสำหรับรุ่น Aquatek AM หนึ่งร้อย รุ่นนี้นะครับ ใช้งานง่ายติดตั้งง่ายครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ